อืม มื้อนี้ เหมือนเดิมมื้อนี้ เชียร์ไทยแลนด์เหมือนเดิม เชียร์ไทยแลนด์คือเก่าล่ะว่ามื้อนี้ว่า อันเหลือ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 หยังวะ อันห้าก็ตกเบิดแล้ว เทเบิลเทนนิส ประเภททีมหญิง ผู้ชายคือบ่เห็นวะ บ่ได้ส่งบ่ <coughs> สงสัยบ่ได้ส่ง ประเภททีมหญิง ชนะอัน อันนั้นอยู่ ชนะเจ้าภาพได้ รอบรอบสิบหกทีม สามต่อสองเซตสูสีนะ บัดนี้รอบรอบรอบแปดทีมแพ้ซ้ำ ตกซ้ำ แพ้ญี่ปุ่น แพ้ซ้ำโอ้ย ประเภททีม บัดบัดนี้ก็เราก็สิไปเชียร์หยังบัด ยูโรเอ้อบ่แม่น เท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 ควันโด เชียร์เทควันโด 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 จักโมงบุมันมันลงแข่ง น้องที่พวกน้องเทนนิสนะ สามคนตัวสามรุ่น ไทยส่งสามรุ่น พร้อมกันเลยทีเดียวเลย ได้เบิด รอบสามสิบสองทีมรอบ สิบหกทีม รอบแปดทีมรอบสี่ทีม ห้าเที่ยมื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งลงแข่งห้าเที่ยเลย รอบสามสองทีมรอบหกสิบสี่ทีมหกเที่ยพู้น หกหกคน หกเที่ยมื้อหนึ่ง บางคันคันมันหลายหลายเขาเจ้าก็สิข้ามไปอันนั้นนะบัด ข้ามมื้อใหม่นำ หกเที่ย หกเที่ย หกเที่ยก็โอ้ย สามยกนึงเว้ย บ่ได้หนักบ่บ่ออกแรงบ่ได้บ่ออกแรง แรงบ่ได้ออกหยัง เอาจักสิบเที่ยก็ได้ตั่วมื้อเดียวหนึ่ง ได้เหรียญทองเลยนะ มื้อเดียวได้เหรียญทองเลย อืม เหรียญทองไปเลย ได้มื้อเดียวแข่งได้เลยนะจบเลย มื้อนี้วันที่เจ็ดแล้ว มื้ออื่นมื้อรื้อก็เบิดแล้ว เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเจ็ดแปดเก้าสิบอีกสามมื้อ อีกสามมื้อ อันนักกีฬาอิหยังวะ กระโดดสูงค้ำยัน มันทำลายสถิติ ทำลายสถิติโอลิมปิก ทำลายสถิติโลก กระโดดบักสูงเลย ผู้อื่นเนี่ยสสถิติโลกหกเมตรหนึ่ง อันนี้มันโดดไว้หกตั้งหกเมตร หกเมตรยี่สิบห้า <laughs> มันว่ามันว่าสิโดดอีกอยู่ ค้ำยันนะโดดขึ้นสูงๆ กีฬาค้ำยัน เอาไม้ค้ำ ประเทศหยังบ่ได้เหรียญทอง มันโดดได้อีก เหลือเหลือตั้งเป็นซาวเปอร์เซ็นต์มันเลยบ่โดด มันเซาเขาเจ้าเซาเซาโดด ป๊าดโดดบักสูง สถิติโลกเดะ สถิติโอลิมปิกนำ อืม ทำลายสถิติโอลิมปิกสถิติโลก โดดบักสูงไว้ข้อยเบิ่งมื้อวานนอนเบิ่งป๊าดว่ะ บัดนี้นอนคราวหนึ่งฝนก็ตกมาบึ้มบึ้มเดะ ข้อยก็ได้แล่นขึ้นมาเทิงตกไป ฝนตก ฝนฝนตกนำ เปียกหมดญ้อนเลยว่ะ หลังคาก็รั่วอีกบัดนี้โอ้ย หลังคาก็รั่ว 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 มื้อนี้ก็สิเชียร์นี่เทควันโดเรา เบิดมื้อเรา เบิ่งไฮไลต์อันเก่าก็ได้ มันมีเหลือหลายอยู่ หลายชนิดกีฬาอยู่ เชียร์ประเทศอื่นนะ เชียร์ญี่ปุ่น จีนไปจั่งซั้น นอนเชียร์เบิดมื้อ มื้อนี้ก็ดาย มื้อวานก็นอนเบิดมื้อเบิ่งกันแท้ โทรศัพท์จนเครื่องจนร้อน <laughs> โทรศัพท์มันมันมันสิพังพู้นแหล้ว บ่มีการพักเลยนะเบิ่งจนอันนี้เลย ว่างว่างก็เซาเบิ่งล่ะ ยามหิวน้ำแล้วปิดไว้ เครื่องเครื่องจนร้อน <laughs> เครื่องร้อนวืดวืดเลย เบิ่งเบิ่งดู๋หลายบ่บ่บ่เป็นนะ มันม่วนดีเดะ